บุญ พลังแห่งความบริสุทธิ์ที่เปลี่ยนชีวิตได้ บุญไม่ได้อยู่แค่ในวัด แต่อยู่ในใจเรา เป็นพลังที่ทำให้จิตใสสะอาดหลุดพ้นจากสิ่งที่ฉุดรั้งให้เป็นทุกข์ ซึ่งเกิดขึ้นได้สามทางหลักๆ ให้ทานขจัดความโลภ การให้คือการปล่อยวาง ยิ่งให้ใจยิ่งเบา ความอยากลดลง ความสุขเพิ่มขึ้น ทานคือก้าวแรกของการปลดล็อกหัวใจ รักษาศีลขจัดความโกรธ ศีลเปรียบเหมือนเกราะป้องกันจิต ไม่ให้ความโกรธเผาไหม้ตัวเองและผู้อื่น ยิ่งรักษาใจยิ่งสงบ คนรอบข้างก็เป็นสุขไปด้วย เจริญภาวนาขจัดความหลง โมหะทำให้เรามืดบอดหลงทางในชีวิต แต่เมื่อจิตนิ่งใจสว่างจะเห็นหนทางที่ควรเดิน เป้าหมายชีวิตจะชัดเจนกว่าที่เคย ภาวนา ทางลัดสู่บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะทำให้จิตมีพลังพิเศษ มองเห็นความจริงของชีวิต มีปัญญาเข้าใจทุกสิ่ง และพบกับความสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก ให้ทานเท่ากับสุขที่ได้แบ่งปัน รักษาศีลเท่ากับสุขที่ใจสงบ ภาวนาเท่ากับสุขที่แท้จริงไม่มีวันหมดสิ้น ลองให้ลองรักษาลองภาวนาแล้วว่าจะรู้ว่า บุญคือของขวัญที่ดีที่สุดของชีวิต